เพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแหม่มจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการที่จะทำให้พริกของเรา ออกดอกแล้วก็ติดผลได้นานมากขึ้น คือเป็นการกระตุ้นตาดอกนั่นเองค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นให้ชมพริกป้าแหม่มก่อนนะ ปีนี้พริกให้ผลผลิตค่อนข้างดีค่ะเพื่อนๆและที่สำคัญเขาก็จะออกดอกต่อเนื่องค่ะ ดูตรงนี้ ออกดอกต่อเนื่องแล้วก็แตกยอดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ยากเลยค่ะ และก็จะทำให้เราได้พริกมีพริกกินไปยาวนานแล้วก็ตลอดปีเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งปกติที่สวนป้าแหม่มนะ ป้าแหม่มก็จะปลูกไว้กินสำหรับทำอาหารเป็นพริกสดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เขา สุกแดงแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มก็จะตากแดดเอาไว้ทานได้ทั้งปีนะ ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะทำให้เขาติดผลได้นานแล้ว ยังสามารถลดปัญหาเรื่องโรคราของพริกได้ด้วย มาดูวิธีการง่ายๆเลยค่ะ
เมื่อพริกของเราเริ่มออกดอกนะคะ หรือว่าติดผลแบบนี้นะ เราจะทำการเด็ด เห็นไหมคะ ก้านใบตรงที่ขั้วระหว่างที่เป็นช่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เราจะเด็ดทิ้งเลยค่ะ เพราะวิธีการนี้จะเป็นการลดการนำสารอาหารไปที่ใบ จะทำให้ดอกแล้วก็ผลของเขาสมบูรณ์มากขึ้น อันนี้ป้าแหม่มจะ ค่อยๆเด็ดออกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เมื่อผลของเขาเริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเด็ดกิ่งเนี่ยเด็ดใบที่อยู่ตรงช่อข้อระหว่างด้านล่างของพริกแบบนี้ ออกทั้งหมดเลยนะคะ จะทำให้พริก ผลของเขาโตเร็ว แล้วก็เขาก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆค่ะ และดอกของเขาก็จะค่อนข้างสมบูรณ์ เห็นไหมคะ พวกนี้คือป้าแหม่มเด็ดออกหมดเลยนะคะ พอเด็ดแล้วจะทำให้ผลของเขาสวย แล้วก็ เขาเรียกว่า ผลของเขาจะสมบูรณ์มากขึ้น อันนี้ให้ดูต้นที่ก่อนที่เขาจะโตนะคะ เนี่ยป้าแหม่มเด็ดตอนที่เขาเริ่มออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วิธีนี้นอกจากจะทำให้ พริกของเราแตกยอดได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ยังลดปัญหาเรื่องเชื้อรา แล้วก็พวกแมลงต่างๆรบกวนพริกของเราได้ด้วยค่ะ และมาดูส่วนที่2ที่ป้าแหม่มใช้นะคะ หลังจากที่เด็ดใบเพื่อกระตุ้นตาดอกแล้วนะคะ ป้าแหม่มก็จะใช้ฮอร์โมนนมสด หรือว่าถ้าใครไม่มีฮอร์โมนนมสดก็สามารถใช้นมสดทั่วๆไปได้ และป้าแหม่มจะผสมด้วยไข่สดของเรานี่แหละค่ะ ไข่แดงนะ และส่วนผสมต่อมาก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ผสมลงไป แล้วก็ที่สำคัญเมื่อผสมแล้วก็คนกันให้เรียบร้อยแล้วก็กรองเอา แล้วเราก็สามารถนำไปฉีดพ่นหลังจากที่เรา เด็ดใบเพื่อกระตุ้นตาดอกได้เลย นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับพริกของเรา และเป็นการดึงดูดแมลง คือบางที่นะคะเพื่อนๆค่ะแมลงก็จะน้อยหรือว่าผึ้งก็จะน้อยทำให้เกิดการผสมพันธุ์ไม่ดีทำให้การผสมเกสรของพืชไม่ค่อยดีนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยเป็นการทำให้เกิดความสมบูรณ์ในการผสมพันธุ์เกสรได้มากขึ้น ซึ่งการฉีดพ่นนะคะ เราสามารถนำไปฉีดพ่นได้ช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้ หรือว่าหากเราฉีดพ่นไม่หมดก็สามารถผสมน้ำแล้วก็ไปรดราดที่โคลนได้เลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งสูตรนี้ที่ป้าแหม่มบอกสูตรนี้นะคะ สามารถใช้กับพืชทุกชนิดค่ะ นี่ก็เป็นสูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ที่เราใช้แล้วได้ผลนะก็นำมาฝากกัน แล้วถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีความสุข มีพริกติดผลเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ